เกาลัดเป็นไม้ยืนต้นที่อยู่ในสกุลคาสตาเนียที่พบได้ในเขตภูมิอากาศเย็น ซึ่งนิยมเพาะปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจ เกาลัดมีสรรพคุณบำรุงไต แก้ปวดเมื่อยบริเวณส่วนเอว ขาอ่อนปวกเปียกไม่มีแรง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระเพาะอาหารและลำไส้ เกาลัดหรือ chestnut นั้นเป็นพืชประเภทถั่วที่มีคาร์โบไฮเดรตและแป้งเป็นส่วนประกอบหลัก ให้ไขมันต่ำเหมาะสำหรับการลดน้ำหนัก อุดมไปด้วยวิตามิน B มีแร่ธาตุโพแทสเซียม และกรดโฟลิก ซึ่งเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการตั้งครรภ์ อีกทั้งยังสรรพคุณของเกาลัดนั้นก็คือสามารถช่วยบำรุงอวัยวะในร่างกายได้แก่ บำรุงไต เสริมสร้างกล้ามเนื้อกระเพาะอาหาร ช่วยในการฟอกเลือด ช่วยบรรเทาอาการช้ำใน และช่วยเพิ่มพลังทำให้กล้ามเนื้อมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้น รวมทั้งช่วยลดการปวดปัสสาวะบ่อยๆ จึงถือว่าเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัย ส่วนในตำราจีนนั้นมีการพูดถึงคุณค่าของเกาลัดมาเป็นพันๆปีแล้ว ว่าเป็นอาหารธาตุอุ่น ช่วยบำรุงไต บำรุงเลือด และช่วยลดอาการปวดข้อได้ด้วย จึงถือเป็นของกินเล่นที่มีคุณค่ามากอีกอย่างหนึ่ง จำหน่ายเกาลัดสด เกาลัดญี่ปุ่นเกรด AA แพ็คละ 1 กิโลกรัม เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 4 พร้อมส่งราคา 130 บาท จำหน่ายเกาลัดคั่ว เกาลัดญี่ปุ่น หอมหวานมันอร่อย แพ็คละ 1 กิโลกรัม พร้อมส่งราคา 180 บาท จำหน่ายเกาลัดสด เกาลัดดิบ เกาลัดญี่ปุ่นเกรด A แพ็คละ 20 กิโลกรัม เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 4 พร้อมส่งราคา 1,380 บาท ถึง 1,500 บาท สั่งซื้อผ่าน Shopee คลิกสั่งตามลิงก์ได้เลยจ้า